นอนพัดร้านนอนพัด
ตั้งอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงนี้
โอเค
ขายอะไรบ้างพี่
<laughs> นะครับเบอร์เกอร์ร้านนภัส
แนะนำหน่อยสิ อันนี้คืออะไร
อ่า
อันนี้คืออะไร
อ่ะ
แนะนำให้กล้องหน่อย
เออ
นี่
อันนี้คืออะไร
รถไฟ รางไฟ
รางรถไฟ
รางรถไฟ
ใช่มันมีรางไฟด้วยรางไฟเขาเป็น
และ
นี่คือไดโนเสาร์เป็นบรอกโคล
โอี่้ไดไดโนเสาร์อีกแล้ว
เอา ย
เนี่ยมันไข่ไดโนเสาร์อยู่เนี่ยมันจะคลอดแล้ว
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวมันแตกไหม
หางมัน
เดี๋ยวมันแตกไหม
ไม่แตก
ไม่แตกเหรอ
ใช่มันยังไม่แตก
อ๋อ นี่ปั้นเองหมดเลย สวยมาก
อันนี้โดนัทเอา present หน่อย present หน่อย อันนี้เกม present ให้กล้องหน่อย นี่นี่เกม
โอ้ย อันนี้เกม
อันนี้โดนัทเอ่อ
โดนัทด้วย
ปลาหมึกปลาอะไรนะนะ
เอาเราถือโชว์หน่อยว่า อันนี้คืออะไร
ดูนัท
เอาบอกบอกพี่ๆเขาหน่อยว่าอันนี้คืออะไร
ดูนัทเอาไว้กิน
โดนัทเอาไว้กิน
ขายขายเท่าไหร่นะ
<laughs> ขายชิ้นละ
ขาย ขายชิ้นสิบบาทเลย
ขายชิ้นสิบบาทเลย
เออเดี๋ยวก่อนเลย
นี่น้องปั้นเองคนเดียว
ถ้ามันมีอันนี้ด้วยมีถุงอ่ะผมปั้นเอง มันมีอันนี้ด้วยกระปุกมันเอาไว้ใส่ดินมัน
นี่ฮะทุกคน
ดีแล้วเก็บไว้ให้เรียบร้อย
น้องปั้นเอง
ปั้นหน้าแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
<laughs> ดูเขียนภาษาอังกฤษด้วย
แต่ว่า
เอาตัวนี้ได้ไหม
คือแบบ
แต่ว่าสีขาวมันยังไม่มีอ่ะ
ไอเดียคิดเก่งมาก
เอาเป็นสีน้ำเงินแทนได้ไหมอ่ะ
ได้
เออลองดูลองดูเอาสีน้ำเงิน แล้วก็หนวดหนวดสีชมพู
<laughs>
หนวดสีชมพู
เอาหนวดสีชมพู
ทำได้ใช่ไหม
อ๋อให้น้องดูให้น้องด
เสร็จแล้ว
ู
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูอันนี้เลย เดี๋ยวเราดูอันนี้เลย
<laughs>
แล้วทำไป
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้กำลังปั้นอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เอาหนวดสีชมพูนะ แล้วก็ตาตาสีอะไรเดียว มีตาสีอะไรบ้าง เอาตาสีส้ม ตาสีส้มได้ไหม
ตาสีส้มก็ได้
กระส้มก็ได้ <laughs>
นี่นี่สีส้มอันนี้
สำหรับใครที่จะแวะมาหาน้องนะครับ มาก็ได้ครับผมที่ร้านเบอร์เกอร์บังนมสดนะฮะ
อ้าวสวยจังหนวด
นี่เลย นะครับอยู่แถว
ไม่หนวดสวยหนวดสวย
หน้าโรงเรียน
มาถ่าย
เทศบาลนะฮะ
หนวดสวย
นี่เลย
บันปันหน้า
ปันนานีอยู่
โอ้ย นี่เรา
โอ้
นี่ปั้นไอตัวนี้เหรอ
หนวด หนวดคือเป๊ะมาก
โอ้
ปั้นหน้าสปริงเกิลอยู่
โอ้ คิ้วอะทำไงอะคิ้วคิ้วมันอ่ยู่ข้าง
นี
โอ้ย
บนอะต้องทำไงอะ
นี่เดี๋ยวเทียบกัน
เหมือนเลย
เดี๋ยวมาเทียบกัน
สวยสวยสวย
มาเทียบนะ
เอ้ยฝีมือชัด
นี่ทุกคนโอ้ ย เหมือนเลย <laughs> เก่งจัง
ๆเก่งจังเลย
อ่าชื่ออะไรนะ
คือนะคะ
นภัสนี่ร้านน้องนภัส
ชื่อนภัส ร้านน้องนภัสนะครับ นี่เลย
ร้านน้องนภัส
นะฮะ
มาอุดหนุนกันได้ใช่ไหมขายอะไรบ้างที่ร้านน้อง
นี่เลยนะครับเบอร์เกอร์ร้านนภัส ฟู้ด
present หน่อย present หน่อยขายขายอะไรบ้างร้านน้อง น้องขายอะไรบ้าง
ขายอะไรบ้างเอ่ย
ที่บ้านที่ร้าน โอ้เยี่ยม
สุดยอด
เหมือนเลยเหมือนเลย
เก่งมาก
ขาย
นู่นเสร็จแล้วซูซี่
อยู่ปหนึ่งยังขึ้นปหนึ่งยัง
เรียนหนังสือยัง
ขึ้นปหนึ่งยัง
เรียนหนังสือแล้ว
อยู่
นี่ถ่ายถ่ายถ่าย
อยู่อนุ
บัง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 
ซูซี่น้องก่อน
อยู่
บังบัง
อยู่อนุบาลอะไรแล้ว
เยี่ยมเลย
คุณคิดกันเลยค่ะ
อยู่อนุบาลอะไร อยู่อนุบาลอะไรเอ่ย
ไปดับเพลิงก่อน
ฮะ
อยู่กับอนุบาลสองที่เรียน
อ๋อ
โอเค ป๊าป๊าเดี๋ยวไปเอาสีส้มก่อนสีส้มใหญ่
อันนี้ขายกี่บาทนี่ ห้าบาท
ห้าบาท
โอเค
ห้าบาท
โดนัทสิบบาทนี่ห้าบาทได้แล้วได้แล้วสิบห้าบาทแล้ว
มามา
จ่ายตังค์
ได้เลยเหรอ
อ่า
นี่
โอ้ย
โอ้ย
ถุงดินมันเอาไว้ใส่
อ๋อ
มีสีแดงตั้งเยอะเลย อันนี้ด้วยมีสี สีเหลือง สีเขียวสีส้มสีแดง
อ๋อ
นี่เอามาผสมกันหมดแล้วอะ
อันนี้เราทำเองหมดเลย
หน้าร้านมี ของเด็กเต็มไปหมดเลยซื้อมา ซื้อมาเมื่อกี้
อ๋อ
กำลังทำซูชิอยู่
กำลังทำอะไรนะ
ทำซูชิ
ซูชิแล้วตกลงที่ที่ร้านขายอะไร
หาเป็น บักเกอร์
แล้วก็
มาล่า
มีอะไรอีก
กุ้ง
มีน้ำด้วยเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า น้ำปั่นมีเปล่า
น้ำมะพร้าว
แล้วก็
น้ำคือ น้ำ
น้ำอะไรเอ่ย
น้ำมะม่วง
น้ำมะม่วงด้วย
มะม่วงปั่น
โอ้
มีน้ำส้มปั่นไหม
มีน้ำส้มปั่นด้วยเปล่า
น้ำซุปปั่น
ก็มี
น้ำแดง
น้ำแดงด้วย
มีเบอร์เกอร์ไส้อะไรบ้างมีเบอร์เกอร์อะไรบ้างครับ
เบอร์เกอร์
มีเบอร์เบอร์เกอร์ไก่
เบอร์เกอร์ไก่
เบอร์เกอร์เนื้อมีไหม
เบอร์เกอร์เนื้อ ม
มี
ี
แต่ไม่ขาย ขายหรือเปล่า
ขายอยู่กำลังทำซูชิอยู่
<laughs> ขายอยู่ อ๋อ
อืมแล้วตกลงเบอร์เกอร์หรือซูชิ
นี่ใช่ไหมหนู ป้าป้าขายอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่า ชื่อร้านอะไรนะบอกอีกทีหนึ่ง
นอนพัทร้านนอนพัท
อ่าตั้งอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงนี้
โอเค <laughs> ฝากไปด้วยนะครับ ร้านน้องนภัสนะฮะ เบอร์เกอร์ร้านนภัสฟู้ดนะครับ มาอุดหนุนกันได้
อ้าว
อันนี้ไส้อะไรนั่นน่ะ
คุณ
อ๋อซูซี่ไม่ใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่
อันนี้เท่าไหร่
เอ๊ะเป็นมาแล้ว
จะกลับแล้วนี่
ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาอีก
จะกลับแล้วอ่ะ
โอเค
กลับแล้วนะ เดี๋ยวเจอกัน ไม่
<laughs> น้องไม่พูดด้วยแล้ว
ไม่ ไม่พูดแล้วเหรอ
งอนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อเอ่ออะไรอ่ะโดนัทอีกนะเดี๋ยวค่อยมาซื้อโดนัทอีกนะเดี๋ยวโดนัทนี่เอาเป็นสีอื่นอีกนะเดี๋ยวเอาเป็นสีส้มสีแดงอันนี้ไส้สตรอเบอรี่เหรอ
ไม่พูดเหรอ
ให้มัน
ไส้มันเหรอ
นึกว่าช็อกโกแลต
เดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังทำสตรอเบอ
ไม่ใช่มันด้วย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาสั่งโดนัทอีกโดนัทโดนัทสวยมาก
รี่อยู่ กำลังทำกำลังทำสตรอเบอรี่
ทำอะไร
สตรอเบอรี่
อ๋อ
แล้วตกลงอยู่โรงเรียนอะไรนะ
อยู่เวียนและปลาสอง
คุณครูชื่ออะไรอ่ะ
กำลังทำคุณครูชื่อมันมันไม่มีตั้งชื่อ
น้องคุณครูไม่มีชื่อเหรอ
คุณครูลืมตั้งชื่อ
เอาสีเขียวหน่อยนะอันนี้กว่าคุณครูชื่อครูไก่
อ๋อคุณครูไก่คุณครูไก่ใจดีไหม
กุ๊กไก่
คุณครูไก่ใจดีกำลังทำสตรอเบอรี่อยู่
อ่า
ไม่ว่างใช่ไหมไม่ว่างคุยใช่ไหมสตรอเบอรี่
เอา จะกลับแล้วบอกเวิร์น bye bye หน่อยเดี๋ยว bye bye
เดี๋ยวดูสตรอเบอรี่น้องก่อน
อ่าดูทำสตรอเบอรี่โอเค
ว้าว
เดี๋ยวดูสตรอเบอรี่ก่อน
ต้องมีจุดๆด้วยไหมอันนี้เบอร์เกอร์อันนี้ซูซี่อันนี้ซูซี่
ตั้งใจทำมาก
นี่ไง
อ่ะโชว์กล้องเลยโชว์กล้อง
สวยจังเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยสตรอเบอรี่น่ากิน
นี่สตรอเบอรี่
ไปอย่า
มาก
โอ้ยน้องขับปั้นสวยมากครับทุกคน
นะ ปิดเลยนะป๊าป๊าอย่าปิดเลยนะปิดเลยนะ
ว้าว โอเค I love you
ยังไงวันนี้
จุ๊บบายด้วย จุ๊บบาย
วันนี้กว่าจะ
<laughs>
ยิบพากิน